สภาพฉันแต่ละวันเช้าวันไปโรงเรียน
ตื่นตื่นตื่นไปโรงเรียน
เออแม่จ๋า ขอนอนต่ออีกหน่อยได้ไหมไม่ไหวแล้ว
ไม่ต้องเลยตื่นเดี๋ยวนี้ตอนกลางคืนไม่รู้จักนอนพอตอนเช้าไม่รู้จักตื่น
เช้าวันหยุด
ทำไมตื่นเช้าแบบนี้ล่ะลูกวันนี้ไม่ไปโรงเรียนไม่ใช่หรอ
อ้าวก็ต้องตื่นแต่เช้าสิแม่วันหนึ่งเวลามีน้อยจะตายหนูจะได้เอาเวลาไปเล่นเกมดู TikTok แถมยังได้ไปดูซีรีส์ทำนั้นทำนี้อีกตั้งเยอะแยะตื่นสายก็อดทำหลายอย่างเลยนะแม่
แม่ทีวันไปโรงเรียนไม่เห็นจะตื่นแบบนี้บ้างแล
ก็ตอนไปโรงเรียนมันก็ไม่ได้ดูทีวีไม่ได้เล่นเกมแบบนี้ไงแม่ถามได้
จ้าประเสริฐเด็ก
ตอนกลางคืนทุกคืน
ยังไม่ได้นอนเอ้ยพอตกกลางคืนแล้วตาก็ไม่หลับซะงั้นนะตอนเช้าไม่เคยอยากจะตื่น
นอนเลยนะลูกนอนเลยดึกแล้วไม่รู้จักหลับจักนอน
เออเออจ้าจ้า ใครจะไปนอนจริงล่ะรับปากไปงั้นแหละ
เมื่อคุณต้องเลือกโทรหาใครสักคน
สวัสดีเจ้าโควิด
คุณเป็นใครอะน่ากลัวจัง
ฮ่าฮ่าข้ามาเอาชีวิตเจ้า
ได้โปรดอย่าทำอะไรข้าเลยมีอะไรที่ข้าจะทำแล้วรอดชีวิตได้บ้างไหมเนี่ย
เจ้าก็ทำความดีเอาไว้บ้างนี่นาถ้าอย่างนั้นเจ้าสามารถโทรหาใครก็ได้ถ้าคนนั้นบอกว่าจะมาช่วยเจ้าเจ้าจะได้มีชีวิตอยู่ต่อ
ถ้าข้าโทรหาแม่
แม่นางลูกตัวดีโทรมาหาแม่ได้แล้วใช่ไหมฮะคุณครูเพิ่งบอกนะว่าเกรดเทอมนี้นะไม่ดีเลยแล้วก็ไม่ตั้งใจเรียนในห้องเรียนด้วยกลับมาให้แม่เจอหน้าแม่จะตีให้
ถ้าข้าโทรหาพ่อ
ลูกพอดีพ่อทำงานอยู่ยุ่งมากยุ่งมากเดี๋ยวค่อยคุยกันนะลูกค่อยคุยกัน
ถ้าข้าโทรหาพี่
โทรมามีอะไรคะคุณน้องขาคุณพี่ไม่ว่างนะคะดูซีรีส์อยู่แค่นี้นะบาย
ถ้าข้าโทรหาเพื่อน
เฮ้ยเล่นเกมอยู่โทรมาขัดจังหวะอะไรตอนนี้บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าโทรมาเกะกะซีซัวเอ้ยแค่นี้แหละ
ถ้าข้าโทรหาแฟนลืมไปไม่มีแฟนหรือจะโทรหา call center
สวัสดีค่ะ ขณะนี้ระบบของเรากำลังโอนสายของท่านไปยังเจ้าหน้าที่ ทางเจ้าหน้าที่ของเรากำลังรับสายลูกค้าคนอื่นอยู่ กรุณารอสักครู่ กรุณารอไปก่อน
คิดคิดดูแล้วใครยอมไปกับท่านตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่า
อืมชีวิตมันเศร้านะอืมไปกับข้าเถอะนะ
เมื่อฉันมีดนตรีในหัวใจ
พวกเธอแต่ละคนนะจะสอบอยู่แล้วงานค้างยังไม่ยอมส่งให้ครบเลยทำไมเป็นคนแบบนี้ฮะคิดสิคิดสิ นี่โควิดเธอยอกย้อนใช่เหรอ
เปล่าค่ะคุณครูหนูหนูไม่ค่ะ
ล้อเลียนครูใช่ไหมเราอะ
หนูหนูไม่ได้ยอกย้อนหนูไม่ได้ล้อเลียนหนูหนูไม่ได้อะไรเลยค่ะคุณครู
ถ้าไม่ใช่แล้วเมื่อกี้เธอพูดอะไรฉันเห็นเธอขยิบปากตามฉัน
เออหนูก็แค่แบบว่า กิจิกิจิคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่อาราบิกา อาโรบัสตา อะอะไรประมาณเนี้ยค่ะคุณครูไม่ไม่ได้ล้อเลียนคุณครูเลยค่ะ แบบว่ามันวิ่งวนอยู่ในสมองอะค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจ
นี่ขนาดครูสั่งสอนอยู่ยังมีหน้ามาร้องเพลงอีกนะ คิดซิคิดซิคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อ่ะ เดี๋ยวเด็กได้ยิน
เมื่อเพื่อนรู้ว่าฉันเป็นคนใต้
สวัสดี เธอมาจากจังหวัดอะไรหรอ
สวัสดี เรามาจากสุราษฎร์ธานีน่ะ
โอ้เรารู้จักคนหนึ่งเขามาจากภาคใต้เหมือนกัน
อ๋ออ๋ออืม
มานั่นพอดีเลยหน้าใสหน้าใสมานี่สิ
อ่าหวัดดีหวัดดี
สวัสดีสวัสดี เธอมาจากโรงเรียนอะไรหรอ
เรามาจากโรงเรียนสุราษฎร์ธานีนะอยู่ที่สุราษฎร์
อ๋อ ส่วนเราอ่ะมาจากหาดใหญ่วิทยาลัยนะ ที่หาดใหญ่นะทำไมเธอสองคนไม่พูดภาษาใต้กันล่ะ
เราพูดใต้ไม่เป็นน่ะ
เออ เราก็พูดใต้ไม่เป็นเหมือนกัน เป็นไปได้ยังไง คนใต้ต้องพูดใต้ได้สิ พูดเลย พูดเลย
ไม่ใช่คนใต้ทุกคนที่พูดใต้ได้อ่ะที่บ้านเราไม่พูดใต้กันน่ะ
ไม่ต้องอายนะ พูดเลย พูดเลย เอาสิ เอาเลย พูดสิ พูดไม่เป็นจริงๆ
มันจะทองแดงอ่ะ
สถานีต่อไป บี เอ็น เค สี่สิบแปด Next station บี เอ็น เค สี่สิบแปด สถานีต่อไป Identity V Next station Identity V สถานีต่อไป ตึก จี เอ็ม เอ็ม Next station จี เอ็ม เอ็ม Building สถานีต่อไป เอ็กโซ Next station เอ็กโซ สถานีต่อไป Twice Next station Twice สถานีต่อไป ปารีนา ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังทำเนียบรัฐบาลได้ที่สถานีนี้ Next station ปารีนา Interchange with Government House สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เรามีเพื่อนใหม่มาร่วมห้องอีกแล้วนะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะคุณครูเรียกชื่อค่ะยกมือขึ้นนะคะแล้วค่ะเริ่มที่น้องคนแรกเลยค่ะน้องเหรียมซิ่งโอ้โหอันนี้ได้เป็นร้อยล้านเลยค่ะคุณค่ะโอเคค่ะต่อไปค่ะน้องเยนะคะเยนะคะ เยนะคะเยนะคะ โอเคค่ะต่อไปค่ะน้องยูพินกันลูกค่ะโอ้โหมีชื่อเสียงมากจริงๆคนนี้โอเคค่ะต่อไปน้อง Attack on Titan โอเคค่ะต่อไปค่ะน้องเป็ดคุมโลก
กับก้าเป็ดคุมโลก
อ๋อเบาเชียวนะโอเคค่ะต่อไปค่ะน้องตาแตกค่ะ อยากเป็นภรรยา อยากจะได้เธอมาโอเคค่ะต่อไปค่ะน้องตลาดกุ้งนะคะลูกค่ะโอเคนะคะต่อไปค่ะน้องคนละครึ่งค่ะอันนี้ต้องชื่นเช้านี้นึงนะคะจนถึงทุกวันนี้คุณครูก็ยังไม่มีเลยนะคะไม่ว่าเฟสใดๆดิฉันก็ตื่นไม่ทันจริงๆโอเคค่ะต่อไปค่ะน้องติ๊ดติ้ววางอาวุธแล้วก็ยกมือ อ่ะความหาทำก็ไม่ค่ะเพราะว่าน้องบอกว่าเอาไปแช่ช่องฟรีซแล้วมันจะกลับมาไอใบเก่าก็ทิ้งไปแล้วเดี๋ยวเริ่มใบใหม่เลยอ่ะมาดูกัน อ่ะนี่นะคะจงกลับมา
พรึบโอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นไหมเนี่ย โอเค หายไปหมดแล้วนะ ไม่เหลือแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวหาว่าเราตัดต่ออ่ะยกไปด้วยกันนี่แหละตื่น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 อ่ะ this is a ตู้เย็น อ่ะเรายังไง อ่ะ this is a ช่อง freeze โอ้ยแม่ลูกพัง อ่ะยัดเข้าไปนะคะ แล้วยังไงนานแค่ไหนยังไง ต้องอยู่ยังไง อยู่ยังไง อ่ะจำตำแหน่งไว้นะ อืม ก็หลายนาทีผ่านไปมาดู จริงเหรอมันจะกลับมาจริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย คุณครูค่ะหนูมีคำถาม
ว่ายังไงคะน้องโควิดมีคำถามอะไรคะลูก
ทำไมคุณแม่ถึงใจร้ายอะคุณครู
ใจร้ายยังไงคะ
ตอนเด็กๆอะคุณแม่กินหนูเข้าไปอะแล้วคุณแม่ก็อึหนูออกมา
อึหนูออกมาเลยเหรอคะ
เหมือนกันเลยคุณครูรู้ไหมว่าคุณแม่กินน้องสาวหนูเข้าไปในท้องอะตอนนี้น้องหนูอยู่ในท้องแม่มาตั้งหลายเดือนแล้วว่าไม่รู้เป็นยังไงบ้างใช่ใช่ใช่แม่ใจร้ายมากตอนเด็กๆแม่ก็กินหนูเข้าไปเหมือนกัน
ไม่น่าจะกินนะ
ตอนคุณครูท้องอะคุณครูก็จะกินลูกของคุณครูด้วยใช่ไหมคะ
เออ
สุวรรณ
ว่าไงคะท่าน
เจ้าช่วยเช็คไลน์ของเจ้าหน่อยสิข้าส่งรายชื่อของคนกลุ่มหนึ่งไปให้ไอ้พวกเนี้ยชื่อของมันก้องอยู่ในหูของข้าทุกเมื่อเชื่อวันไม่รู้ว่าพวกมันเป็นใคร
อ่ะโอเคค่ะ อ๋อชื่อพวกนี้เหรอคะรู้จักดีเลยล่ะค่ะ
ฮะ เจ้ารู้จักพวกมันหรือพวกมันชั่วช้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ชื่อพวกนี้เป็นชื่อที่อยู่ใน top list ที่จะได้ลงนรกอยู่แล้วค่ะท่านโอ้ยอย่าให้เหล่าความชั่วของพวกมันเลยค่ะเจ็ดปีก็เล่าไม่จบ
เดลต้า ค่ะท่านสุวรรณไม่ต้องมาทำเสียงอ่อนเสียงหวานเลยนะยังไงข้าก็ไม่ลดโทษให้เจ้าหรอกเพราะว่าเจ้าฆ่าคนไปทั่วโลกเยอะมากยังไงเจ้าก็ต้องตกนรกหมกไหมขุมลึกที่สุดรู้ใช่ไหม
ข้ารู้อยู่แล้วค่ะท่านแต่ถ้าพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะ
ไม่ถูกอะไรคนทั้งโลกเกลียดเจ้าจะตาย
จะว่าเกลียดก็เกลียดนะแต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งเรียกร้องค่ะ
ใครจะไปเรียกร้องเจ้า
เป็นคนประเทศประเทศหนึ่งนะท่าน
อย่ามาเวอร์
พวกเขาบอกว่าอยากให้ข้าเข้าใกล้กับคนกลุ่มหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าข้าทำสำเร็จพวกเขาก็จะมีความสุขกันมากๆเลย
แล้วเขาอยากให้เจ้าเข้าใกล้กับใครล่ะ
ชื่อของคนกลุ่มนั้นก็คือ
คำฮิต TikTok ที่คุณต้องเคยเม้นแลกรหัสกันไหมจากแมวควายหอยยาตังกะแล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 งเอาไปหนึ่งทงท่านเม้นแรกสองนาทีสุดปัง
หมู่บ้านเฮดสมหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกัน
เมื่อบริษัท TikTok ประกาศรับสมัครพนักงานใหม่
มาสมัครในตำแหน่งบอทค่ะแต่ยังขอไม่เปิดเผยหน้าก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะมาสมัครในตำแหน่งแอนิเมะค่ะ
สวัสดีค่ะมาสมัครในตำแหน่งยืมเมจค่ะพี่
เอ่อแต่อย่าเพิ่งเปิดเผยหน้าหนูให้ใครเห็นนะคะ แต่บางครั้งหนูก็มีปิดช่องบ้างอะไรบ้างอะค่ะ สวัสดีค่ะ มาสมัครในตำแหน่งสาววายค่ะ สมัครแผนกซีรีส์และ spoil หนังค่ะ เตรียม cap กันได้เลยนะ สวัสดีค่ะ มาสมัครในตำแหน่งเต้นค่ะ แต่ขอไม่เต้นก่อนนะคะ ต้องให้เพลงมาก่อน
มาสมัครแผนกผีและเรื่องราวสยองขวัญ
มาสมัครตำแหน่งดาว TikTok จ้า คุณเป็นนักท่อง TikTok สายไหน
ไว้ไว้คนที่ฉันชอบอัพคลิปใหม่ รีบเมนก่อนรีบเมนก่อน ทันทันทัน คลิปนี้ดี คลิปนี้เด็ดต้องแชร์ให้คนอื่นได้ดู แชร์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 
วันนี้ต้องโพสต์คลิปใหม่สักหน่อยแล้ว ถึงไม่มีคนดูแต่ฉันก็จะลง สักวันหนึ่งฉันคงได้ขึ้น feed
รับใจไปเลยจ้า กดมากดกลับไม่โกง เอาไป เอาไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต้องเสียใจด้วยนะ ถึงแม้ว่าคลิปของเธอจะดีแค่ไหน แต่ฉันก็ไม่กดใจให้หรอกนะ เพราะสโลแกนของฉันคือส่องอย่างเดียว โอ้ยอดใจไม่ไหว คลิปอย่างนี้ยังไงก็ต้องเม้น เม้นสักหน่อยนะ คลิปนี้ดังนี่ ดูเอ็ดต้องมา
เขาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
เมื่อคุณครูนัดสอบพูดหน้าชั้นเรียนแบบเรียงตามเลขที่ โอเคค่ะ แล้วก็หมดคาบแล้วนะคะ โอ้คุณลืมไปอย่างหนึ่งค่ะ คาบหน้านะคะ จะมีการพูดรายงานหน้าชั้นเรียนตามเลขที่นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนเตรียมตัวมาให้พร้อมนะคะ เรียงตามเลขที่ โอ้ยเลขที่แรกอย่างฉันก็ซวยตลอดไปต้องรีบทำต้องรีบทำเออเรียงตามเลขที่เลขที่สุดท้ายอย่างฉันก็ชิลสุดอะไรสุด ค่อยมาจำตอนอยู่ในคาบก็ได้ตอนที่เพื่อนคนอื่นรายงานนะนะ หรือว่าอาจจะไม่ถึงคิวฉันเลยก็ได้ หลาย ๆ ครั้งก็แบบเลยคาบไปเลยอะฉันก็สอบคาบหน้าโอ้ไม่ต้องจำหรอกโอ้ยสบาย สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่นักเรียนจะต้องมารายงานหน้าชั้น หวังว่าทุกคนจะเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีนะคะอ๋อแล้ววันนี้พิเศษสุดค่ะครูจะให้เรียงจากเลขที่หลังสุดมาเลขที่แรกแล้วกันนะคะ เรียงจากหลังไปหน้า แล้วฉันยังไม่ได้จำเลยกะว่าจะมาจำตอนเพื่อนคนอื่นรายงาน ตายตายเออ
เทคนิคที่ใช้ในการสอบออนไลน์
นัดสอบแบบนี้หวานหมูสิจ๊ะไลน์ถามเพื่อนรออะไร มีคำตอบข้อนี้ตอบอะไรเหรอข้อสอบเป็น Google Form แบบนี้
เคยเห็นวิธีโกงใน TikTok จะรออะไรล่ะ หาคำตอบสิ
อยู่หน้าคอมแบบนี้ไม่รู้คำตอบก็ถามอากูสิจ๊ะ รัว คำตอบข้อนี้แม่ต้องช่วยลูกแล้วล่ะ แม่จ๋า information แปลว่าอะไร เปิดหนังสือสิคะรออะไร หนังสือจ๋าช่วยฉันด้วยอ๋อลืมไปไม่เคยเปิดหนังสืออ่านเลย หาไม่เจอ
การสอบครั้งนี้ฉันจะไม่โกง แต่ฉันจะเดา ข้อนี้ก็ไม่รู้ นี่ก็ไม่รู้ นี่ก็ไม่รู้เออ
อาการของคนพูดหน้าชั้นเรียน
สวัสดีค่ะ เพื่อนที่เคารพและครูที่รักทุกคน เฮ้ย ไม่ใช่ค่ะเอ่อสวัสดีค่ะ เพื่อนที่เคารพเอ่อคุณครูที่เคารพและเพื่อนที่รักทุกคน วันนี้ดิฉันมารายงานเรื่องวันหยุดช่วงปิดเทอมของฉันค่ะ ช่วงปิดเทอม ฉันและครอบครัว ได้ไปเที่ยวที่บ้านของคุณย่า บ้านคุณย่าของฉัน อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย ฉันไปที่นี่ได้ตลอด ไม่มีเบื่อเลย เพราะว่ามันเป็นที่ที่ฉันชอบมากๆเลย ปิดเทอมคราวหน้า อย่าแกล้งสิ ฉันและครอบครัวก็จะเดินทางไปเยี่ยมคุณย่าอีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ถามชื่อฉันทีไรโบ๊ะบะทุกที สวัสดี เธอชื่ออะไรหรอ
สวัสดีจ้ะ เราชื่ออุ่น อ๋อ ปุน ไม่ใช่ไม่ใช่ อุ่น โทษที นุ่น ก็ยังไม่ใช่ ชื่ออุ่น เอ้า ยังไม่ใช่โอ้โทษที ฟุน อุ่นน่ะ ชื่อว่าอุ่น ตุน นี่หูเพี้ยนบอกว่าชื่ออุ่นฟังไม่รู้เรื่อง อ๋อ ชื่ออุ่นนี่เอง พออย่างนี้เรียกถูกซะงั้น